ฝันว่าร้อยพวงมาลัย จะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตก มาจากคนผิวสองสี จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ คุณจะมีลาภจากความเสน่หา ความรัก คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าให้อย่างจัง ใครที่ยังไม่ลงเสารักก็ให้ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอนได้ อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาเข้าละ เพราะจะมีสัมพันธ์เกินเลย ดวงการเงินการงาน จะมีเรื่องใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตนเองหรือกับบริวารคนรอบข้าง คนทำงานราชการระวังเรื่องการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ อาจจะมีคนไม่พอใจ ขัดแข้งขัดขากันได้ ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงานทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนกระทันหัน เลขนำโชค 1 5 3 6 0 0 6 5 5 6 3 1 7 6 2 7
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ